สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดเช้านี้ก็สดใสตอนนี้แปดโมงเช้านะ ก็มาพูดคุยว่า ค่าการมองเห็นมันลดลงเยอะเลย แล้วก็เพื่อนเข้ามารับชมเนี่ย แต่ละพันพันกว่าพันกว่าเอง ไม่ถึงแต่ก่อน ห้าพันยังไม่ถึงหมื่นต่อวันหรอก แต่ว่าก็ยอดวิวทั้งที่ที่เราเราโพสต์นะเราก็โพสต์เยอะนะ โพสต์เยอะมากเลย แต่มันก็เฉลี่ยกันดูเข้าไปเนาะแต่ไม่เป็นไรเราก็สู้สู้สู้ในการเพื่อ โพสต์ต่อไปค่ะ ไม่ท้อค่ะ แต่ว่าออกมาพูดให้ประสบการณ์ให้ฟังว่า เราโพสต์จริงเราทำจริงค่ะ แล้วก็อยู่ๆลดค่าการมองเห็นมันลดลงจริง ๆ นี่มาพูดพูดให้ฟัง ก็คือไม่เป็นไรเพื่อนๆยังไงก็สู้ต่อนะ เราอยากให้ทุกคนดูว่าต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย นี่ก็ว่าจะออกไปนู่นไปอาลดีวันนี้ไปซื้อของไปซื้อช็อกโกแลตเพิ่ม เพราะว่าช็อกโกแลตไม่พอมันต้องซื้อเพิ่ม ของก็เก็บหมดแล้ว เฟรดเป็นคนเก็บแพ็คกระเป๋าให้แล้วเราก็พรุ่งนี้ก็ออกเดินทาง นี่ก็มาพูดว่า เราตื่นเช้ามาเราเปิดดูแดชบอร์ดแล้วรู้สึกว่ามันนั้นลดลดลงก็เลยเอามาพูดให้ฟังกรณีศึกษาว่าเราจะต้องแบบสู้ต่อไปโพสต์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เอ ไอ ก็เปิดช่องให้เรามาชมเองแล้วเพื่อนเก่าๆก็ไม่มีนะ เพื่อนสมัยแรกๆทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าเพิ่งเปิดโหมดมืออาชีพจริงๆ เปิดเปิดปิดปิดแต่ว่าเปิดจริงจังก็ถึงปีแล้วแหละ แต่เขาก็ให้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาให้แล้วจ้ะ แต่เราก็สู้ต่อไป เพิ่มการยอดวิวก็เพิ่มขึ้นอยู่นะ ยี่สิบกว่าคนก็โอเคนะ ยอดไลค์อะยอดไลค์ยี่สิบแต่ยอดวิวก็เพิ่มอยู่แต่ว่า คนเพื่อนที่มาคอมเมนต์ก็มีแต่เพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าๆไม่มีเลย ทุกคนเป็นเหมือนป้าไหมเพราะว่าเพื่อนเก่าๆเนี่ยสมัยแรกๆอ่ะเขาหายไปหมดเลย หรือว่าเขายังไม่เปิดโหมดมืออาชีพ เขาจะดึงคนเปิดโหมดมืออาชีพมาเท่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางทีอาจจะเอาเฉพาะกลุ่มของเราหรือเปล่า เลยมาพูดให้ฟังประสบการณ์ว่า เพื่อนเก่าหายหมดอะทุกคนเป็นเหมือนเราไหมอะโอเค คลิปนี้ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่าให้สู้ๆ ไม่ท้อไม่ว่าจะค่าลดการมองเห็นลดลงแค่ไหนก็ไม่ท้อนะคะ สู้ๆค่ะ